ชื่อเล่นชื่อพี่โรสนะคะ ชื่อจริงชื่อวรินทร์เมธาสิทธิพรนะคะ ก็เป็น CEO ของบริษัทแคนดิด นะคะสกินแคร์จำกัด ซึ่งผลิตครีมอาบน้ำสกินแคร์หลายๆอย่างนะคะ ก็เป็นแม่น้องแมวด้วยนะคะ มีเมนคูนทั้งหมด 6 ตัว และมี Ragdoll 1 ตัวค่ะ ก็พอเรามีบ้านใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายของเราก็ค่อนข้างจะเยอะแพงสุดที่เป็นค่าไฟเราไว้เป็นค่าอาหารแมวนี่แหละค่ะ เกือบ 10,000 บาททุกเดือนเลยค่ะ แต่ล่าสุดเดือนเมษายนที่ผ่านมาหน้าร้อนเนาะ 13,000 กว่าบาทค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะเราเปิดไฟเปิดแอร์ให้กับแมวทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่หาข้อมูลมาเยอะมาก 2-3 บริษัท ทีนี้เนี่ยพอพี่ได้รู้จัก Altervim เราถามเร็วเขาตอบเร็วมาก แล้วระยะเวลา 25 ปีที่เราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็อยากจะให้คนที่ติดตั้งให้เราเนี่ยอยู่กับเราตลอดไปนะคะยันลูกยันหลานไปเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าติดตั้งปี 2 ปีแล้วก็ไม่อยู่กับเราทำให้พี่ตัดสินใจที่เลือก Altervim ไม่นานเลยค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะ ทาง Altervim เนี่ยเขาก็ส่งทีมสำรวจมาดูก่อนว่าโครงสร้างบ้านเราเนี่ยแข็งแรงไหมนะคะ หลังคาเป็นแบบไหน เขาก็ถามว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ย ใช้ไฟแบบไหน ใช้ชีวิตยังไงบ้าง ตอนกลางวันก็เปิดแอร์ทั้งหมด 3-4 ตัวเลยค่ะ หนักสุดจะเป็นบ้านแมว คาเฟ่แมวหลังนี้ค่ะ ที่เรา ต้องเปิดให้เขาทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ เปิดให้แมวเลยค่ะ คนไม่เป็นไรค่ะ คนเปิดพัดลม โหเริ่มทำเรื่องขออนุญาตตอนแรกพี่คิดว่าจะยุ่งยากมากนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว Altervim เนี่ยทำให้พี่สะดวกสบายมากที่สุดเลยค่ะ คือ เอาแค่เอกสารไปนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเขาดำเนินการให้พี่ทุกอย่าง ซึ่งสะดวกสบายมากเลยค่ะ ตรงนี้พี่ชอบที่สุดเลย โอ้โห ติดแล้วเนี่ยคือจึ้งมาก คืออึ้งมากเลยนะคะ ค่าไฟลดลงไปตั้ง 7,000 กว่าบาท ไม่ใช่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เอาให้ดู นี่ นะคะ ดูกราฟจากการใช้ไฟฟ้าของพี่นะคะ ดูเดือนนี้ลดลงไปตั้ง 7,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคน คือจึ้งมากจริงๆเลย คืองงแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะลดลงได้ขนาดนี้ รู้แบบนี้พี่ติดนานแล้วค่ะ อยากจะฝากว่าไม่ต้องลังเลเลยนะคะ จริงๆอ่ะมันเป็นเงินก้อนใช่ไหมคะทุกคนอาจจะกังวลว่าโอ้โหเป็นเงินก้อนเราจะทำยังไงดีจริงๆแล้วมันคุ้มทุนมากมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะตัดสินใจติดกับ ผู้ดูแลบริษัทอะไรนะคะแล้วเชื่อมั่นแค่ไหนมีมาตรฐานแค่ไหนนะคะตรงนั้นมากกว่าที่สิ่งที่เราเลือกนะคะว่าเขาอยู่กับเรานานแค่ไหนนาน 25 ปีหรือกี่ปีติดตั้งปี2ปีแล้วหายไปมันอยู่ที่เราเลือกมากกว่าค่ะยังไงแล้วประหยัดแน่นอนที่สุดค่ะค่าไฟแน่นอนเลยชัวร์อันนี้การันตี สัตว์เลี้ยงที่เรารักนะคะเราต้องดูแลเขาอย่างดีไม่งั้นเขาจะเครียดนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะต้องดูแลเขาเขาก็ต้องอยู่อย่างสุขสบายนะเรารักเขาแล้วนะคะแล้วก็อยากแนะนำให้ติดโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อแมวของเรานะคะเปิดแอร์ให้ทั้งวันเลยค่ะ นะคะเพราะว่า ถ้าใครบ้านไหนที่เขามีแมวเยอะๆหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงนะคะก็แนะนำให้ติดโซลาร์เซลล์ประหยัดที่สุดเลยค่ะ